ลงจากรถเพื่อคุ้มกัน และรถโจมตีเพื่อกำลังเข้าโจมตีความรวดเร็ว ทีมรับตัวประกันในที่นี้ก็คือตำรวจภูธรภาค
ขณะนี้ดิฉันก็อยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานค่ะ เพื่อที่จะมาเยี่ยมชมนะคะ การสาธิตการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในทุกหน่วย ที่จะมาสาธิตการทำงานในวันนี้ค่ะ ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เดินทางมาด้วยในวันนี้ เพื่อที่จะให้โอวาทและเยี่ยมชมการสาธิตการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยในวันนี้กันค่ะ จะมีบรรยากาศอย่างไรนั้นติดตามชมค่ะ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2558 ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจจังหวัดนครปฐม พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานการสาธิตหน่วยปฏิบัติการพิเศษ และพิธีปิดการฝึกอบรมเตรียมความพร้อมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับบัญชาการของตำรวจ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2559 โดยมีการสาธิตหน่วยปฏิบัติการพิเศษ และหน่วยร่วมปฏิบัติ ในการเข้าคลี่คลายสถานการณ์ ตามหลักมาตรฐานสากล ได้แก่ หน่วยอรินทราช 26 จากกองบัญชาการตำรวจนครบาล หน่วยนเรศวร 261 จากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน หน่วยสยบริปูสถาน จากกองบังคับการปราบปราม กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หน่วยสยบไพรี จากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด หน่วยแบล็คไทเกอร์ จากกองบัญชาการตำรวจสันติบาล รวมทั้งกองบินตำรวจ โรงพยาบาลตำรวจ ตำรวจสื่อสาร สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด ชุดสุนัขตำรวจ มูลนิธิปอเต็กตึง และมูลนิธิร่วมกตัญญู โดยมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษของตำรวจภูธรภาค 1 ถึง 9 และศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมในงานนี้ พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติได้กล่าวว่า จากการชมการสาธิตของทุกหน่วย พบว่ามีความพร้อมเป็นอย่างมาก ในการเฝ้าระวังการระงับเหตุต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสำคัญ ที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะต้องมีการพัฒนาศักยภาพของหน่วยกำลังปฏิบัติการพิเศษต่างๆ
ที่มีการสาธิตในวันนี้เนี่ยทุกหน่วยนะครับตั้งแต่ หน่วยปฏิบัติหน่วยสนับสนุนตลอดจนถึงขั้นที่เข้าไปตรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยดูแล้วนี่มีความพร้อมเป็นอย่างดียิ่งนะครับแล้วก็ต้องขอชมเชยทุกคนนะที่ร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ที่สำคัญคือมีการฝึกมาโดยตลอดแล้วก็ทางโดยเฉพาะผู้อำนวยการฝึกทางท่านพลตำรวจโทพรหมธร ภักดิ์อัดนะครับรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับที่ทำการฝึกตรงนี้แล้วก็มีการให้มีการแข่งขันในการดำเนินการตรงนี้ทำให้การประสานงานปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งครับหัวใจสำคัญก็คือหนึ่งนอกจากที่จะมีการเตรียมความพร้อมในการประสานการทำงานแล้วที่สำคัญก็คือเราต้องเตรียมความพร้อมเข้าสู่ความเป็น AEC แล้วก็เพื่อวางมาตรฐานสากลซึ่งตรงนี้ทางท่านผบ.ตร.ท่านเห็นความสำคัญนะครับว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องมีการพัฒนาระบบการปฏิบัติการของเราหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับโดยเฉพาะที่อยู่ตามภาคต่างๆครับที่ต้องยกระดับมาตรฐานขึ้นให้สู่ความเป็นสากลแล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ AEC ก็จึงให้จัดให้มีการทดสอบสาธิตในวันนี้ครับ คือตรงนี้เนี่ยเราเป็นการเตรียมความพร้อมและเป็น ในการที่ปฏิบัติการในแต่ละภาคนะครับและเอามาปฏิบัติการร่วมกันแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้เข้าสู่แผนกรกฎนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะเราเป็นการทำในภาพรวมทั้งหมดที่ยกระดับมาตรฐานของเราให้สู่ความเป็นสากลนะครับ คือจริงๆตรงนี้นะเราเน้นเรื่องของความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับเป็นหลักตรงนี้แล้วก็เตรียมความพร้อมสู่ความ เป็น EAC นะครับเพราะไม่กี่วันนี้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเตรียมความพร้อมความปลอดภัยในเรื่องความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นหลักนะครับคือ ที่เราไปฝึกที่ ค่ายนเรศวร เรามีมาตรฐานในการที่จะให้ทุกชุดเนี่ยทดสอบผ่านเพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ในเกณฑ์ต้องอยู่ในเกณฑ์เดียวกันหมดครับคือในชั้นนี้สามารถทำได้นะครับแต่ถ้ามีจำนวนมากหรือเกิดความเสียหายมากก็อาจจะรวมในการช่วยกันตรงนี้โดยเฉพาะหน่วยที่มีประสบการณ์มาค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นอธิราชแล้วก็ของนเรศวรแล้วก็ของคอมมานโดแล้วก็สยบไพรีนะครับตรงนี้ครับตรงนี้เป็นหลักครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มุ่งมั่นที่จะให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นและมั่นใจว่าการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษทุกนาย จะสามารถรองรับภารกิจสำคัญ และทำงานเป็นทีมร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการพัฒนาศักยภาพเชิงสมรรถนะของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการฝึกแบบบูรณาการครั้งนี้ นับเป็นเครื่องยืนยันถึงขีดความสามารถ และความพร้อมที่จะรองรับสถานการณ์ ด้วยทักษะและความชำนาญในการทำงานร่วมกันของทุกฝ่าย ซึ่งจะทำให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยอย่างสูงสุด การสาธิตในวันนี้นะคะ ก็จบลงด้วยความเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากทำให้ประชาชนสามารถมั่นใจได้เลยว่า เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นนะคะตำรวจจะสามารถเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์ได้อย่างแน่นอนค่ะ และก็เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ต้องการเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายนั้นมีการเตรียมพร้อม ที่จะต้องรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าเมื่อเกิดสถานการณ์รุนแรงขึ้นตำรวจจะสามารถเข้าไปดูแลได้อย่างแน่นอนค่ะ